สบายดีครับนี่
เอาเปิดเลย
พอกันมาโดนครับ
ครับผม
แม่มเกือบขาดเจอป่ะมึงแม่มตีแท้ป่ะนี่มึงเกือบขาด
บ่ได้ขอเงินแม่ซื้อได้ล่ะ
เออขอเงินเมียป่ะ
ไม่ขอเงินไปแล้ว
กะท่านอาจารย์มียังจะฝากป่ะ
เอาไปแลนหินมาเดี๋ยวว่าบ่ได้กิน
เดินดีอยู่มันก็ได้70 80เดือน
บ่พันลุงบ่พัน
แต่ว่ามันเหลือ
มันเหลือโพด
เครื่องมันแห้งหมดขาดกระจับขาดกระจับ
เสียเอาเกียร์ขึ้นเสียเอาเฟืองไทย
โอ้ ต่อยมันเมาลงยังไงเดี๋ยวมันแห้งปวดเพราะว่า แล้วเอาใส่ไป เนี่ยทุ่นไปเลย
เอามามา
มึงเสือพอมึง ได้ร่องแล้วเดี๋ยว เห็นได้ถอยกัน ว่าแห้งแล้วเห็นได้ถอยกัน
เอาเบิ่งรถแห่ท่านสัปเหร่อเด้อนี่ สัปเหร่อเป็นหุ่นส่วนใหญ่ 70% ครับ กะ
มึงว่าเลยมันจะร้องรถไหม
เดี๋ยวมาจะร้อง12ล้อครับ นี่จ้างรถแห่มางั้นเลยครับนี่ฉลองรถแล่นได้ครับพี่น้องนี่เอาเลย นี่ครับคามาเติมล่มนี่จะมาฉลองเลยครับ
เปิดเพลง
เปิด เปิดมึงลงมาอย่างมึงคือเปิด
บางอย่างสนใจอ่ะ
ไปก่อใจไงกันก่ออยู่เอาพูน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 ตีปั๊มร่มมาเลย
เอาสัปเหร่ออย่าพานั่งอย่าพานั่ง ไปนี่ บัวไปเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนนี่เร็วๆ
ออกละขี่เล็กมันหล่นใส่มีแนวแก่บ่
โอ้
เอามันฟิล์มเนี่ยล่ะ
ฟิล์มบ้าฟิล์มมันอยู่ทางใน
มันทะลุลงไปเลย
บักเจ้าของรถจะได้ลุงหลวง
ของรถเก่าเนี่ยมันบ่ปุ๊บไว้เนี่ย
มีโกนขูดหรอวะเกือ เอากะรับจ้างยังไงครับอาจารย์
ฮะ
รับจ้างยังไงครับหนึ่งงาน
ก็งานหนึ่งกับ3-4 พันนี่แหละครับ แต่ว่าถ้าไปไกลก็ บวกเพิ่มไปครับ บวกค่าเทเลอร์ขึ้นไป อยู่ไกลอยู่ไกลแต่ว่ารับทั่วประเทศแล้วครับ
ครับก็คือว่ารับเปิดเครื่องเสียงทำงานศพรับมัตตาสัง
แมน
รับจัดเมนร้อยโล่งเย็น
ครับ
อาจารย์เอาคู่ยางนะครับเด้อ
เอาทุกสิ่งทุกอย่างครับพอได้ใส่ได้ซอยไปแต่ละมือแต่ละ
ลงทุนหลายป่ะครับท่านนี่
ลงทุนมากอะ ประมาณ 2-3 แสน 4-5 แสนนี่นะครับ
อืม
5 แสนนี่แหละไล่ข่าวๆเบิ่งล่ะ
อืม
แต่รถซื้อมากกับแสนแล้วครับ
อืม
ไม่เฮ็ดหมองนั้นหมองนี้เคียงตู้เคียงไฟ ประมาณ5 แสนนี่แหละครับ
รับร้องเพลงเนาะอาจารย์
ร้องเพลงต้องให้เจเดียด้วยครับเด้อเจเดีย
<laughs>
เจเดียเจเดียร้องเพลงร้องเพลงเจเดียร้องเพลง
นักร้องประจำวงครับ
แม่นครับ แต่ว่าถ้ามือใดมันติดเฮ็ดกับเขาวก็บ่ได้ไปครับ
อันตั้ง อืม
ก็จะให้ผัวไปแทน
แต่มื้อใดรถแห่ไปกับข้าวบูดครับเจเดือนนี่
แม่นครับแม่นแม่น
ครับเขากับน้ำบูดเจอันมาร้องเพลงก่อนเอาเบิ่งเอาเด้อสับปะลือ
เบิ่งเอาครับบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างแต่บอกไปหลายภาคไปหลายก็สิบ่เสียสับเหลือเนาะ
อืม เออ
เบิ่งเอาดูแต่หู ตากับฟังโอ้ตาอันหูกับฟังครับ ดูแต่ตาหูก็ฟังไปครับ มือก็พิมพ์มาคอมเมนต์อยากหัวอันใดอันสิ่งอันใดก็คอมเมนต์มาครับอันใดบ่ถูกบ่ต้องอันใดบ่ถูกบ่ควรก็บอกกันมาสุขุสุคนเนาะครับเนาะ ตามนั้นแหละครับบ่บอกหลายใหญ่ห่างคือตู้ขยายเฮาเชียงมื้อนี้ก็อยู่นี่ครับระบบเซอร์เราโดยของ เอกบ่เอกเอกเอกครับเอกเอกเอกเด้อครับเด้อสร้างเอกชัยภูมิครับ
อีก เอกท่อซิ่งบ่
บาท
<laughs>
เอกครับช่างทางเอกครับทางเอกขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเรื่องตู้เรื่องระบบครับเอกเศร้าครับเอกเศร้าครับ
เอกเศร้าเอกเศร้าเอกเศร้าชัยภูมิครับ อืม
เอกเศร้าชัยภูมิบ้านเฮาเนี่ยนะครับบ่แม่นคนอื่นคนไกลพี่น้องบ้านเฮาครับระบบบ่ต้องห่วงครับมาตรฐานเสียงเครื่องเสียงคมชัดครับผม
คิดเป็นขึ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
คือเป็นคลื่นกับทางงานศพก็เอาอยู่900ครับ
อืม
900ได้อพี่น้องพร้อมไฟพร้อม
อ่า
ติดฟืนติดไฟให้พร้อม
เราเบียร์ตั้งหาก
900เราเบียร์กับค่าคู่ค่าค่ายกับเบาหลายดอกครับคืนละลังโอ้ยเว้าเล่นบ่หัว
คือละลัง <laughs> ได้ก็ดีวะ
ถ้าเป็นงานแต่งงานแต่งงานหมวดกับเหมาเด้อพี่น้องเด้อ2,000 3,000ว่ากันไปครับ
อืม
ตามความเหมาะสม
มีอิเล็กโทรนมาครับเนี่ยอาจารย์
มีครับมีครับเดี๋ยวก็สิเล่นเท่านี้กำลังโจมลงอยู่บ้านแอลขึ้นเนาะครับเนาะสิเป็นมือคีย์บอร์ดกองคงกองชุดนะครับเด้อ สิมีหม่องใดแล้วแต่เจ้าภาพกับบวกกันไปตามราคา
อาจารย์ได้เป็นนักร้องนำบ่นี่
เริ่มต้นจาก300อ่ะผมกับเป็นพิธีกรให้ละครับ เปิด
อืม
ที่แรกเนาะ
อ่า
ผู้ใดอยากเห็นสัปเหร่อบอกก็ต้องจ้างขั้นนี้ครับจ้างขั้นนี้แต่ว่ากับบวกเข้าไป
อืม นำรัดสินรัดพรครับ
แมนครับแมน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  คดีก็กำลังเฮ็ดปีนี้แหละครับบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์
อืม สัปเหร่อกำลังทุน
เงินบ่ทันได้หลาย
สัปเหร่อเป็น หุ้นส่วนใหญ่ครับบ่ได้เป็นของสัปเหร่อคนเดียวครับเดี๋ยวสิว่า
เงินบ่ทันได้หลายครับเงินบ่ทันได้หลาย
ร่ำรวยวือวังมันบ่แม่นครับ
เงินบ่ทันหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ของสัปเหร่อประมาณ 95% ครับ
เงินบ่ทันหลายครับ เงินบ่ทันหลาย
ที่เหลือของทีมงานครับออกกันผู้ละ 3-4% ครับนี่แหละครับ
เงินบ่ทันหลายครับก็เลยได้ส่ำนี้แหละ
อืม
ถ้าเงินหลายได้ไปแห่ยักหางานโรงงานก็สิติดทางข้างพร้อมติดสติกเกอร์พร้อมสติกเกอร์สัปเหร่อพร้อมสติกเกอร์ซับหน้าเมทีครับของลำลำรวยๆผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อสัปเหร่อมาได้ครับเด้อเดี๋ยวถ้าเว้าในคลิปครับมื้อแลงบ่เฮาสิเว้าในคลิปกัน
อืม เสียเอาว่าจังไดครับ ณเมติเลยบ่
แต่ว่ายังบ่ทันได้ อันนี้ดอกพี่น้องสติกเกอร์บ่ทันแล้วครับเฮาบ่ได้ขายเด้อครับ เด้อ แต่ว่าเฮาต้องขอเงินทำเอ้ยบ่แม่นครับ
<laughs>
เว้าผิดเว้าผิดเว้าผิดเฮาบ่ได้ขายครับเฮาบ่ได้ขายแต่ว่าเขาก็ขอค่าคู่ค่าค่ายเอาของมาเอาสิ่งเอาของมาแลกกันเฮาบ่ได้ขายครับของมื้อนี้อย่าไปขายครับต้องว่าเอิ้นบ่บูชาก็บ่แม่นเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาเป็นเงิน
เออ อืม
เฮาเอาเป็นสิ่งเป็นของเอามาของเฮาก็บ่เอาเป็นของอันนั้น
ของฝากของกินของใช้บ้าน
บ่แม่นเอาเป็นทองเอาเป็นหยังเอาเป็นของกินครับของซีมสับเลยอยากซีมอาหารแต่ละภาคอันใดแซ่บอันใดบ่แซ่บเนาะผู้ใดส่งสตอมาให้ก็สิส่งกลับคืนไปส่งปลาหมกปลาหมึกมาให้ว่าหั่นนี่เพิ่นก็สิกลับคืนไปของแซ่บภาคนั้นมีหยังของแซ่บภาคนี้มีหยัง
อืม เอาง่ายว่าโอท็อปบ้านนั่นแหละครับ
บ้านนี้ อันสินค้าโอท็อปบัตรสัปเหร่อก็มีข้าววิทยาศาสตร์กับกุ้งจอมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากผู้ใดซิมก็ติดต่อเข้ามาได้ครับก็มีการส่งให้2ถุงร้อยเด้อพี่น้องเด้อ2ถุงร้อยประจอมครับ
โอนมาเลยครับโอนมาเลยครับ
แล้วก็ค่าส่งต่างหากเด้อพี่น้องเด้อประจอมรสแซ่บครับ
ก็สิได้แถมสติกเกอร์
<coughs> กะตามนั่นแหละครับของแซ่บของนัวมีทุกสิ่งทุกอย่างอยากหูอยากเห็นกับมาเบิ่งไปเรื่อยๆแต่บอกไปหลายยายไปห่างกับบ่มีแนวสิเว้าดีจ้าให้พี่น้องฟังเนาะครับเนาะจักสิบอกว่าจังได
อัน
พี่น้องจักสิเชียร์
พ่ออันร้องเพลงเป็นเกียรติจักเพลงได้บ่
ร้องเพลงบ่ครับเที่ยงไฟบ่มีครับมื้อนี้ร้องเพลงบ่ได้เนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> อันขาดแต่เครื่องปั่นไฟครับมีผู้ใดมีแหน่
ครับ เที่ยงมันไฟกับไปติดต่อเข้าไว้แหละครับแต่ว่าหาหม่องใส่บ้านได้อยู่พี่น้องว่าติดต่อออกไปอีกทางหลังมันคือสิยาวโพดนะ
ผู้ใดมีเครื่องปั่นไฟเก่าๆก็บ่ได้ใช้งานก็
เชียงบันไฟเก่าๆ
บริจาคให้สัปเหร่อเลยเด้อบูชาต่อ
ได้ ครับบูชาเด้อผู้ใดมีทุนมีฮ้อนสิร่วมทำบุญร่วมบริจาคนำก็บ่มีปัญหาครับเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ หัวนี่ก็สิเปลี่ยนสีใหม่อยู่สิใส่สีฟ้าล่ะ
งาน
สีแดงมันบ่ถึงสโลกปานใดครับสีแดงบ่ถึงสโลกปานใด หัวก็เก่าแล้วรถซื้อมาเก่าครับธรรมดาแหละครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นน้อยอยู่ต่อไปบางมีสีสุกรวยมาอาจจะได้10ล้อ6ล้อคือเพิ่น
กาพุ่นแล้วครับ
ได้ป้ายแดงอาจจะได้12ล้อคือเพิ่นแบบนี้แหละครับคนเฮามันต้องขยับไปทีละ step step อย่าไปความ step พี่น้องเดี๋ยวมันสิตกบันไดครับ
กินข้าวทีละครับบ่
กินข้าวทีละคำครับผู้ใดกิน3คำมันสิแค้นเด้อพี่น้องเด้อตามนั้นล่ะครับ จะบ่มีแนวสิเว้าเนาะให้เบิ่ง ตู้เบสเสียงกงเสียงกลางเสียงคมชัดครับ เป็นไงพี่น้องคือบ่ ระบบไฟบ่ว่าสิแห่ยามเว้นยามคืนครับเฮาบ่เอาแพงคือหมู่เพิ่นดอกหมู่6ล้อ10ล้อเพิ่นหมู่นั้นเพิ่นดังมาแล้วเพิ่นก็เอาหมื่น 20,000 30,000เนาะเฮาก็เอาได้ราคาหลักพันล่ะพี่น้องเอ้ย ก็
มาทุกวงนักร้องมีทุกวง
แม่นนักร้องเขามีทุกวงครับ
Google หาได้เบิด
แม่นครับบ่ว่าสิเป็น
ใบ
ใบปอเอ้ยบ่ว่าสิเป็นเนตรเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพญาชัยเอ้ยหรือ
พรชัยเหรอ
พรชัย ทาง นักร้องพรชัยชื่อหยังก็คือ พรชัย สักกลินบ่
โจซักกะลินโจซักกะลิน
โจสักกลินครับเปิ้นเบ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 ิ้นสาวเบิ้นเปิ้น
เปิ้นกูสิมาบักลวง
เปิ้นโกสิมาครับอยากฟังผู้ใดมีเบิ้นทุกคนครับบ่ว่าสิเป็นเตยเป็นรองทางขึ้นทางลงได้เบิดครับ สิมักสิเป็นเพลงนิ่มเพลงน้องเพลงโศกธรณีกัดแสงก็ได้ครับ
การนี้ปลาเราเป็นผู้นำที่
ก็มีเบิดสุสิ่งสุอย่างล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้เปิดให้ฟังดอกเพราะว่ามันยังบ่ทันได้เรียบร้อยครับ
เครื่องปั่นไฟบ่มีครับ
เทียบปั่นไฟบ่อันมีเสียวใส่ไฟบ้านเพิ่นก็บ่ทันได้มี ก็ตามนั่นแหละครับตามทุกสิ่งทุกอย่าง พารณาไปหลายบอกไปหลายเดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าจังซั่นจังซี่โอ้ยมันคือบอกหลายแท้บอกคักบอกแน่แท้ ตามนั่นล่ะ แต่ลมบ่ทันได้มีเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิให้สร้างเอี่ยวมาติดอยู่ ขี่ไปแต่ว่าคันนี้ก็ถ้าซื้อมาก็ได้ออกประมาณงานเครื่องเลยครับงานเครื่องเพราะว่างานอันเครื่องนั่นเคียงปั่นไฟเสียครับได้เครื่องงานนะก็เลยเอางานเครื่องซำนั้นล่ะแต่ว่าก็ต่อไปก็สิเอาเคียงปั่นไฟไหมสิเอาดีกว่านี้
ไป FC มีบ่แนะนำ
สิพัฒนา อันไหน FC สิแนะนำเด้อครับเด้อสิให้พัฒนาสิให้เว้าหม่องไหนที่พัฒนาหม่องนั้นบ่ดีหม่องนี้ที่ตบแต่งหม่องนั้นหม่องนี้แนะนำมาได้แล้วก็โอนเงินมาพร้อมเด้อเจ้าอย่าเว้าแต่ปากผู้ใดเว้าแต่ปากอย่าเว้าครับอย่าเว้าเด้อ
ผมหูเบิดแหละ
ผมฮู้เบิดแหละผมฮู้เบิดแล้วหม่องนั้นต้องเฮ็ดหม่องนั้นหม่องนี้
แต่ผมมีเงิน
แต่ว่าบ่มีเงินผู้ใดมีเงินนั่นเว้ามาโลดแล้วก็โอนเงินมาพร้อมขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ตามนั้นแหละซ้ำนี่แหละ โอ้เว้าหลายเฮียอันนั้นมันกินยาก
นี่กะ อันนี้
กินบ่เป็นดอก
จ้างมาฉลองครับนี่จ้างมาฉลองครับรถแห่ฉลองรถ12ล้อแล่นได้เนาะ
เอกเศร้านี่เดี๋ยวสิบ่เสียเนาะสิบ่เสียเด้อสิบ่เสียเด้อนี่แค่เสียงเอกเศร้าเด้อนี่
เอกเล่าเอกเล่า
เอกเศร้าครับตู้
ตู้ของเอกเล่า
เอกเศร้าครับเอกเศร้า
บ่แม่นเอกทอยเสียตัว
อันนี้ก็ได้ของเอกเศร้ามากก็ย้อนหมู่เพิ่นเอาตากฝนไว้นะเพิ่นเศร้าใส่ก็ไปซื้อเพิ่นมา ถ้าเอาหมู่ดีนั่นหมู่เขาขึ้นรถแห่บ่มีเงินซื้อหรอกครับหมู่นั้นแพงเอาหมู่นี้หมู่เพิ่นนั่นเอาไว้ไก่มันใครอยู่หลังเรานะไปเห็นไปย่างไปเหี่ยวพอดีมื้อนั้นก็เห็นเพิ่นว่าใบละ400ก็เลยเอามาเบิดเลยครับ
เปิดสำเนียงกับเมาได้กันครับ
โอ้
ตายตาย
อดีตก็เคยดังดีล่ะ
อดีต
อดีตก็เคยดังดีแค่ว่ามันตกรุ่นซื่อๆก็คือโทรศัพท์แหละตะกี้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แพงครับแต่ว่ามันตกรุ่นไปแต่ว่าก็ยังดีคือเก่าครับของเคยดีก็ต้องดีคือเก่าแหละครับ ของเก่ามันย่อมดีครับ <coughs> โอ้ยแขนน้ำลายอย่าคล้องพี่น้องได้ละเบิ่งตามดีละ เอกเศร้าเอกเศร้าเอกเศร้า
เมียเก่าดีป่ะ
เนี่ยเก่าก็ดีครับเนี่ยไม่แห้งดีก็เก่าปิดซ้ำนี่แหละหิว
เมียเขาเด้ <laughs> เอาติดต่อผ่านชยาวีเลยครับ ไปได้ไกลสุดเท่าใดก็แล้วแต่ท่านเหลือสิไปส่ง
เดี๋ยวแต่เงินหอด
เงินถึงค่ายถึงเปิดได้เบิดครับ เอาสนใจติดต่อสัปเหร่อได้ครับ